คำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสรุปเนื้อหาสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่าย เนื้อหาสาระในช่วงบางตอนของประวัติศาสตร์อาจขาดหายไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลาง หรือรัตนโกสินทร์ในช่วงยุคสมัยปฏิรูปประเทศ คือช่วงเวลาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 6 หรือในช่วงพุทธศักราช 2394 ถึง 2468 มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปเริ่มดูกันเลย ในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2394 ถึง 2411 รวม 17 ปี รัชกาลที่ 4 นั้นมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎ เสด็จออกผนวดมีฉายาว่าวชิรยานเถระ ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย มีการตั้งธรรมยุตนิกาย ในขณะทรงผนวดเป็นพระวชิรยานเถระในสมัยรัชกาลที่ 3 ในปีพุทธศักราช 2398 มีการทำสนธิสัญญาเบลริงกับอังกฤษ โดยมีเซอร์จอห์นเบลริงเป็นตัวแทนจากอังกฤษทำให้ไทยเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต มีการยกเลิกการเก็บภาษีปากเรือร้อยละ 3 ยกเลิกการผูกขาด โดยพระคลังสินค้า ในสมัยนี้มีการจ้างชาวต่างชาติเข้ามารับราชการและสอนหนังสือแก่ราชวงศ์ มีการส่งเจ้านายและขุนนางไปดูงานที่ต่างประเทศ มีการปรับปรุงระบบเงินตรา เช่นการตั้งโรงกษาปณ์ผลิตเงินเหรียญ ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์ โดยคำนวณการเกิดสุริยุปราคาอย่างแม่นยำไว้ล่วงหน้าถึง 2 ปี โดยเสด็จไปชมสุริยุปราคาที่บ้านว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในพุทธศักราช 2411 และเมื่อรัชกาลที่ 4 ได้เสด็จสวรรคตในพุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ได้ขึ้นครองราชย์ ซึ่งท่านก็ปกครองบ้านเมืองในช่วงพุทธศักราช 2411 ถึง 2453 รวม 42 ปี ทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ทรงได้รับพระราชสมัญญานามว่าพระปิยมหาราช ทรงมีการปฏิรูปบ้านเมืองในทุกด้าน ซึ่งเป็นการพัฒนาบ้านเมืองตามแบบของตะวันตก รวมถึงการปฏิรูปการปกครองโดยดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง มีการจัดตั้งสภาที่ปรึกษา2สภา คือสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาในพระองค์ โดยในด้านการปกครองส่วนกลางนั้นมีการตั้งกระทรวงขึ้น 12 กระทรวง ดังในรูป ในด้านการปกครองส่วนภูมิภาค หรือหัวเมืองนั้นได้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าเทศาภิบาลขึ้น และเกิดการปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่าสุขาภิบาล มีการปฏิรูปสังคมได้แก่การเลิกทาส ในพุทธศักราช 2417 มีการออกพรบเลิกทาสในปี 2448 และมีการเลิกไพร่โดยออกพรบทหารเกณฑ์ในพุทธศักราช 2448 ทำให้ระบบไพร่สิ้นสุดลง มีการปฏิรูประบบกฎหมายและการศาล เช่น ตรวจชำระและร่างประมวลกฎหมาย การปฏิรูปการศึกษา เช่นตั้งโรงเรียน ให้ทุนเล่าเรียนหลวงแก่นักเรียนไปศึกษาต่างประเทศ มีการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค เช่น รถไฟ ถนน ขุดคลอง โทรศัพท์ โทรเลข ไปรษณีย์ ไฟฟ้า และประปา มีการตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อจัดเก็บภาษีอากร และรวบรวมรายได้ของแผ่นดิน มีการตั้งธนาคารพาณิชย์แห่งแรกขึ้นในปีพุทธศักราช 2449 คือแบงก์สยามกัมมาจล เกิดวิกฤตการณ์รศ.112 หรือวิกฤตการณ์ปากน้ำในพุทธศักราช 2436 คือเหตุการณ์ที่ฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาปิดปากน้ำสมุทรปราการ ทำให้ไทยเสียดินแดนให้แก่ฝรั่งเศสได้แก่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง นอกจากนี้ยังมีการเสด็จประพาสต่างประเทศ โดยมีการเสด็จประพาสเอเชียครั้งที่ 1 ในพุทธศักราช 2413 คือสิงคโปร์และชวา ครั้งที่ 2 ในปี 2420 ที่อินเดีย เพื่อดูความเจริญก้าวหน้าของประเทศอาณานิคมตะวันตก นอกจากนี้ยังได้มีการเสด็จประพาสยุโรปในครั้งที่ 1 ในพุทธศักราช 2440 เพื่อเจรจาทางการเมือง และเจริญสัมพันธไมตรีที่ดีโดยเฉพาะกับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซีย เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับฝรั่งเศส และในครั้งที่ 2 เมื่อปี 2450 เพื่อรักษาอาการประชวรในครั้งนั้นทรงได้พระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านอีกด้วย ในวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ได้สวรรคต ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปิยมหาราชในปัจจุบันอีกด้วย เมื่อรัชกาลที่ 5 ได้สวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 ก็ได้ขึ้นครองราชย์แทน โดยท่านก็ได้ปกครองบ้านเมืองในช่วงพุทธศักราช 2453 ถึง 2468 ระยะเวลารวม 15 ปี ท่านทรงมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ทรงได้รับพระราชสมัญญานามว่าพระมหาธีรราชเจ้า ในยุคนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์กบฏยังเติร์กหรือกบฏรศ.130 มีการพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยแต่ก็ไม่สำเร็จ ในช่วงเวลานี้ประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 กับฝ่ายสัมพันธมิตร มีการจัดตั้งกองเสือป่า ซึ่งถือได้ว่าเป็นการกำเนิดของกิจการลูกเสือไทย ในพุทธศักราช 2460 มีการสร้างธงชาติไทยใหม่ขึ้น เรียกว่าธงไตรรงค์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง มีการสร้างเมืองดุสิตธานีเป็นเมืองจำลองรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย บริเวณพระราชวังพญาไทมีการกำหนดให้คนไทยมีนามสกุลใช้ และมีคำนำหน้าชื่อคือเด็กชายเด็กหญิง นาย นาง นางสาวที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง มีการกำหนดการศึกษาภาคบังคับ คือทุกคนต้องศึกษาในระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 หรือป.4 เป็นอย่างต่ำ มีการสร้างมหาวิทยาลัยแห่งแรก คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเมื่อรัชกาลที่ 6 ได้สวรรคตในปีพุทธศักราช 2468 ก็ถือเป็นการสิ้นสุดของประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์ในสมัยกลาง หรือสมัยปฏิรูปนั่นเอง ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ